มาเด้อจ้า มื้อนี้พี่ดลยา แสงทองมาตำบักหุ่งอีกแล้ว
บักพริก 20 เม็ดเด้อ
จัดไปเลยค่ะ บ่เผ็ดก็บ่แซ่บ
ตำบักหุ่งเหิ่มเด้อจ้า
พุ้นนะ
ผงนัวยั่วๆ ไปเลยจ้า แคร์อะไร อย่าไปกลัว
พุ้นนะ เออ เอา
กลัวอะไรล่ะ กลัวบ่แซ่บ
กลัวบ่แซ่บ เบิดปลูกเด้อจ้า
เปรี้ยวหวานนัว เป็นไงเสียงตำ เป็นตาแซ่บอยู่บ่พี่น้อง เสียงตำนะ
แค่ได้ยินเสียงตำก็น้ำลายแตกแล้ว หอมบักพริก
บักพริกรุ่นนี้คือดี เมื่อวานตำใส่บัวเผ็ดแฮง มะเขือเทศก็สิตามมีตามเกิดเด้อพี่น้องเด้อ
ได้เบิด
หน้าฝนมันก็สิบ่ค่อยงามปานใด มะเขือเทศมันสิงามขึ้นหน้าหนาวพุ้น ความชำนาญ
แม่น
บักกอก บักกอกภูพานพุ้นเด้อจ้า
พุ้นนะ ตะหวานคัก
บักนาวไร้เม็ด
บีบลงไป
จักเปียง เปียงหนึ่งก็พอ เพราะว่าบักกอกก็ส้มแล้ว บักเขือเทศก็ส้มแล้ว
ใช่ น้ำลายแตก
น้ำปลาตัวแบบนี้ เคล็ดลับของข่อยคือบ่ทันใส่ปลาแดก เพราะว่าหยัง ข่อยสิยั่วบักเขือเทศ บักกอก บักนาว บักพริกต่างๆ นี่ มันเข้ากันกับน้ำปลาก่อน ยั่วเบาๆ บ่ได้ยั่วแฮง ให้น้ำบักเขือเทศมันออกมา นี่ เรียบร้อย เฮาจั่งใส่ปลาแดก ปลาแดกครูนงเป็นอะไรที่ตำส้มตำอร่อยมาก ไม่รู้เจ้าของแบรนด์อยู่ไหน เจ้าของแบรนด์อยู่ไสเหรอ ครูนง
บ่จักคือกัน โห แต่ว่าหาซื้อได้ทั่วไป
นี่เฮาซิมน้ำซะก่อนเด้ ซิมน้ำซะก่อนว่าเป็นจั่งใด น้ำมันแซ่บดีไป
แต่สีสันก็เป็นตาแซ่บแล้ว
เดี๋ยวบักนาวอีก
บ่ทันส้มพอติ
มะนาวอีกนะ ก็น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะจ๊ะ ปลาแรม
น้ำลายแตกนำ น้ำลายแตกยั่วๆ เลยจ้า แซ่บทวง เฮียนี่มักกินตำบักคักเลยเด้พี่น้อง ตำบักหุ่ง ขาดบ่ได้ แม่น
สอง
ยั่วบัดนี้
บักหุ่งเหิ่มเป็นตาแซ่บครับพี่น้อง
แม่น
เขานะ ซิม ซิม
ซิมมันกันนะ
แซ่บเนาะ
แซ่บแบบ
พอดีเลย เป๊ะ
เลิศ
พี่น้อง
แซ่บแฮง บักหุ่งก็กรอบ
เดี๋ยวสิถ่ายภาพนิ่งให้เบิ่งเด้อ โอเค ส่ำนี้แหละ